นัด เฮ็ดหยังลูก ฮะ อ้ายกินหยัง ฮะ ซันเดีย กินซันเดียหั่นลูก กินบักแตงโมหั่น โอ้ เห็นกินแบบนี้ก็ดีใจแล้ว อาการดีขึ้นแล้วเด้อ มีฮอดน้องบัดนี้น่ะ น้องมานั่งกินนำ โอ้ย พู้นน่ะ น้องกินนำพู้นน่ะ น้องกินนำพู้น ท้าวกินข้าวกินน้ำแล้ว อันกินแบบนี้ก็จิเซา จิเซาแล้วก็จิไคขึ้นแล้วล่ะ เป็นแบบนี้น่ะ ท้าวกินข้าวกินน้ำแล้ว ตะลุนมาเฝ้าหลานแล้วมานอนเฝ้าพู้น นอนแล้วตะลุนก็ได้น่ะ โอ้ แม่ตู้นี่ นอนเฝ้าหลานแท้ๆ บ่แม่นมาเฝ้าหลานน่ะ มานอนเฝ้า เอ้า อื้อ ฮู้จักเอาแก่นออกพู้นน่ะ พู้นน่ะ พู้นน่ะ แก่นออกว่าลูก กระดาษทิชชู่อยู่นี่อ้ายน่ะ ทิชชู่ลูก เอ้า เออ กระดาษทิชชู่ อือ พู้นน่ะ อืม ตุลูน ตุลูน กินแตงโมแล้ว อีพี่น่ะ
อืม
นั่งกินแตงโมผู้เดียวแล้ว
ข้าวได้กินแล้วหวะ
ยังบ่กิน จักหน่อยพู้นล่ะ มันกินก่อนพู้น
โอ้ อยากเด้
เออ โอ้ แซ่บ
กินน้ำดิลูก
ได้ ได้มัดอะเสีย
กูกินยาแก้แพ้สองเม็ด กูเลยอยากนอนนั่นเด้ กูก็ขอนอนเด้อ
นอนทำแม
จาม
แซ่บบ่ลูก ออกไปแม่ซื้อให้ลูกเด้อ ซื้อไม้ให้ลูกเนาะ เออ เอาว่าโค เออ แม่ซื้อให้ แม่ซื้อให้ เพิ่นว่าอยู่ลุ่มนี่ว่าซั่น ซื้อให้แด่ แม่สิซื้อให้ลูก แอปเปิ้ลเนี่ยว่า มัน manzana también, no? ¿Qué quieres? แตงโม sandía. ¿Y qué más? ໝາກກ້ວຍໄດ້ຫວາ Plátano ກ້ວຍແດ່ນ້ອງເນາະ ອືມ กินได้ก็ดีใจแล้ว อ้ายน่ะ ตื่นมาท้าวกินข้าวกินน้ำก็ดีใจแล้วล่ะ พู้น พู้น เอาแก่นออก ฮู้จักเอาแก่นออก เอาเม็ดออกเด้ เออ คนนี้ก็บ่แม่นโง่เนาะ คนนี้เนาะ ฮู้จักหมดซุอันเป็นหมาแล้ว ไอ้ตาว่าเป็นอุนา ว่าเป็นอุนา แม่ก็เก็บเสื้อผ้า พับเสื้อผ้าอยู่นี่ล่ะ สิได้ออกบ่น้อ <laughs> สิได้ออกเมือบ่น้อพู้น <laughs> แซ่บบ่ลูก แซ่บ สบายดีพี่ป้าน้าอาละหวา สบายดีละหวา เช็ดปากแด่ เช็ดปากแด่ เช็ดคางหั้นน่ะ น้ำย้อยนะ อุนัด นี่นะ Have water. โอ้ เก่งแท้เนาะ No, no tengo más. เปลืองกระดาษทิชชู่แท้เจ้า กินบักแตงโมหมดถ้วยได้สามสี่อันละกระดาษทิชชู่นี่ เอากินใส่ อืม ກິນຈົນຊິໝົດ ເຈົ້າກໍໄປຫາສ້ອມເຮົາມາ ອາເຊຍ Him say have the something like that. Him say have tenedor, he say finish soon, him have see okay. ກິນ
Tenedor.
ກິນຈົນຊິເບິດແລ້ວຫາກໍເຫັນນີ້ ກິນຊິເບິດຫາກໍເຫັນນີ້ນະ ໂອ້ ມື້ນີ້ປ່ຽນເສື້ອຜ້າແລ້ວເດີ້ ສາມມື້ສີ່ມື້ເນົ່າ <laughs> ໜວດກໍບໍ່ໄດ້ໂກນ ພໍ່ເພິ່ນກໍໄດ້ ແຊບບໍ່ລູກ ແຊບ ອື ໂອ້ຍ ແຊບວ່າຊັ້ນ ເອົາກິນເຊີ ກິນແລ້ວກິນນົມເຊີເດີ້ ຄາຍອອກລູກ ອື ແກ່ນມັນ ບາຍບາຍຊະລູກ ບາຍບາຍຊະ ບາຍບາຍໄດ້ໄໝ ປ້າໄດ້ <laughs> ບາຍບາຍລະ ເຈີກັນໃໝ່ໃນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເຈີກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ ບາຍບາຍ ສະບາຍດີເດີ້.